ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Patch Note ยาวไปไม่อ่านดูคลิปดีกว่าดูคลิปแล้วปวดหัวกลับไปอ่านต่อดีกว่าเรามาถึงจุดที่ป้อมมี first blood กันแล้วเหรอ Patch หกจุดหนึ่งห้า มาพร้อมกับ skin Project ที่งามหยดย้อยเช่นเคย และมีการปรับเปลี่ยนเรื่อง minion และเรื่องป้อมเข้าไปอีก เอาล่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่ถูกปรับ บรัมเป็น support ที่เข้าได้กับทุก comp จริงๆ patch นี้ passive อย่าง Concussive Blow จะเบาลงในช่วงต้น แต่ตอนท้ายแรงกว่าเดิมนะ ส่วน skill Winter Bite ก็โดนลด damage กันไปตามระเบียบ คอกิ passive อย่างแพ็กเกจมี cooldown ลดลงจาก สามร้อย วินาทีเหลือเพียง สองร้อยสี่สิบ วินาที ต้องรีบ warp กลับบ้านไปเอาแพ็กเกจแล้วงี้ เฮคาริม มองม้าไม่ทันได้คึกคักก็โดนซะและพลังโจมตีพื้นฐานลดลง แถม skill ควงหอกก็ damage ลดลงไปอีก จาวานโฟ skill ปักธงมีความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น ออร่าที่เพื่อนได้รับก็เพิ่มขึ้นไปอีก สงสัยต้องเอาไปเข้าป่าหน่อยแหละครามาฮิตทั้ง sup ทั้ง mid lane patch นี้ skill E จะกดใส่ minion ไม่ได้แล้วนะ จริงๆก็เพิ่งรู้เหมือนกันแหละว่ากดใส่ minion ได้ แถม shield ที่ได้รับจะได้รับน้อยลงไปอีก ส่วนถ้ากด ulti พร้อม skill E ความเร็วเคลื่อนที่จะได้รับลดลงเช่นกัน แต่จะเท่าเดิมในเลเวลสูงสุดแทน แคสซิดินได้รับพลังแห่งวอยจึงทำให้นูสเฟียแรงขึ้นนิดนึง ส่วน skill Frost Pulse ใช้ mana ลดลงแล้ว มอสฮาโดนพลังแห่งวอยลงโทษทำให้ passive มี cooldown ที่เพิ่มขึ้นแถมระยะ shield ก็ลดลงไปอีก นิดาลี skill Q ทั้งร่างเสือและร่างคนจะแรงขึ้น ฟังไม่ผิดหรอกนะ แรงขึ้น ส่วน ulti ในการสลับร่างไปมาจะไม่ cancel animation การโจมตีปกติอีกต่อไป นี่ buff หรือ nerf กันแน่ อ๋อ Riot เขาบอกปรับสมดุลน่ะเลเน็กเซนเมื่อแปลงร่างเป็นเข้ใหญ่ damage ต่อวินาทีจะแรงมากกว่าเดิม แถมได้รับ fury ด้วยนะ เชน หลังจากการปรับระยะเวลา teleport เชนดูเหมือนจะมาแทนจุดนี้ได้ดีเลยทีเดียว patch นี้ Riot ยังคงใจดี จึงลดพลังอัตราชีวิตพื้นฐานจาก สิบ เหลือเพียง แปดจุดห้า ชูวาน่า ulti จะฟื้นฟู fury มากกว่าเดิม แค่นั้นแหละ ทาเลีย patch ที่แล้วก็โดนปรับรอบนี้ก็โดนกันอย่างต่อเนื่อง ulti จะมี cooldown เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม เวน skill กลิ้งจะทำโบนัส damage ใส่ป้อมด้วยแหละ วิกเตอร์ เมื่อใช้ Chaos Storm ใส่ตัวเอง พายุสายฟ้าจะเร็วขึ้นวลาดิเมียร์โดนมันทุก patch รอบนี้ความเร็วเคลื่อนที่ลดลง แถม skill บอกเกรียนก็มี cooldown ที่เพิ่มขึ้นไปอีกไซร่า damage จาก skill Q แรงขึ้นแฮะ ระบบป้อม ป้อมตอนนี้จะมีระบบ Turret First Blood ก็คล้ายๆกับการฆ่าฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละ ฝ่ายไหนทำลายป้อมได้ก่อนก็จะได้รับโบนัสเงินมากกว่าเดิมนั่นเอง Siege Minion จะถูกปรับปรุงใหม่จากเมื่อก่อนจะออกมาทุกๆ สาม wave ในทุกๆเลน ถูกเปลี่ยนเป็นการสลับกันออกมาในแต่ละเลน โดย wave ที่ สาม จะเกิดที่เลนล่าง wave ที่ สี่ จะเกิดที่เลนกลาง และ wave ที่ ห้า จะเกิดที่เลนบน และจะเป็นแบบนี้จนถึงนาทีที่ ยี่สิบ หลังจากนั้น wave ที่ สี่สิบ จะเกิดที่เลนกลาง wave ที่ สี่สิบเอ็ด จะเกิดทั้งเลนบนและเลนล่าง และจะเป็นแบบนี้จนถึงนาทีที่ สามสิบห้า หลังจาก สามสิบห้า นาทีก็จะเกิดทุกๆ wave ในทุกๆเลน Rank Team Patch หกจุดหนึ่งห้า ได้เพิ่มเวลาในการเล่น Rank Team โดยวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะเล่นได้ตั้งแต่ หกโมงเย็นถึง สี่ทุ่ม และเสาร์อาทิตย์จะเล่นได้ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึง ห้าทุ่มกันเลยทีเดียว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Patch หกจุดหนึ่งห้า จริงๆ ยังมีรายละเอียดที่ปรับเรื่อง node อีกนิดหน่อย ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรสำคัญสำคัญไปก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจะอ่านเต็มๆก็อยู่ใต้ description เลย ก่อนจะไปอยากฝากกิจกรรมแจก skin เหมือนเคย รอบนี้แจก skin เอส เค ที ที วัน ด้วยนะ เข้าไปอ่านรายละเอียดได้ที่หน้าแฟนเพจเลย สุดท้ายถ้าชอบผลงานก็อย่าลืม Subscribe และแชร์กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ